สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งติดตามนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสรุปผลหวยเวียดนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยและฮานอย VIP นะครับ ก็สำหรับหวยฮานอยพิเศษนะครับ ผลที่ออกคือ 32128 นะครับ ก็ เข้านะเด่น1เรามานะครับ แล้วก็เจาะแตกนะครับ 1221 นะครับ ที่พลาดไม่ได้คือแตก3ตัวตรงนะ3ตัวตรงนะแอดให้321ก็มา321ฮานอยพิเศษเลยเนาะวันนี้ก็ต้องบอกว่าแอดดีใจมากๆเลยที่ว่า วันนี้ตีแตกหวยเวียดนามเนาะ เรามาดูผลของหวยฮานอยนะ ผลหวยฮานอยนะ24707นะก็เจาะแตกอีกแล้วนะ เด่น7เราเข้าด้วยเจาะแตกนะ7447นะ แล้วก็รูด7บนล่างก็แตกทั้งบนทั้งล่างเลย และที่สำคัญ247เราแตก3ตัวโต๊ดอีกเนาะ274นะแอดให้274นะ ก็แตกเนาะ สำหรับฮานอย VIP นะคะผลออก40171แตกเลยนะ เด่น7เด่น1มาหมดเลย2ตัวนะ1นี่มาเด้งทั้งบนทั้งล่างนะ รูดมาก็01 17นะ ถ้ารูดก็รูดเด้งบนเด้งล่างเลยนะ แล้วก็1771เราเจาะแตกอีกแล้วนะ แต่ว่า3ตัวเราพลาดไปเราได้เด้งตรงนี้มานะ รูด7กับรูด1นี่ก็เด้งทั้งเด้งล่างเลยนะ2เด้งไปเลยนะ ต้องบอกว่าฮานอย VIP เรา3เด้งไปเลยนะ วันงวดนี้นะวันนี้ก็ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ ก็ยังไงก็แอดก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่ ติดตามนะครับ แล้วก็ได้ไปเนาะก็ แอดดีใจมากเลยก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนพรุ่งนี้หวยลาวก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับหวยเวียดนามเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วคืนนี้อาจจะลงแนวทางให้ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอให้คุณโชคดีขอให้คุณรวยๆกันทุกคนเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ